ถ้ามันบอกให้ดาวน์โหลดและติดตั้ง
แล้วก็
Roblox
แป๊บเดียวเองไม่ถึงกิกเชื่อกู
ไม่น่านานหรอกเอ้ยเอ้ยไม่ต้องขายแล้วเข้าเกมอยู่เฮ้ย
<laughs> นี่กูเดินสำรวจกับบูรอแล้วกันบูมึงเคยเล่นมาก่อนหรือเปล่าแบบเนี้ย
ไม่เคย
นี่ในที่ขอดูขึ้นแล้ว
เออ
กำลังเล่น Roblox
<laughs> เอ้ยนี่จะเป็นเกมแรกของมึงเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เกมแรกดีวะ
เออเปิดประสบการณ์ใหม่
เชี่ย
เฮ้ย
เชียอันนี้ตัวกูเหรอ
ตัวมึงนั่นแหละเท่
เชียมัน emo ยังวะเชียปัดเป๋ emo
อีโม
<laughs> ทีนี้เรากด teleport เหรอกดเอาใช่กด
เดี๋ยวนะ เมาเร็วเมาเร็วจังวะ
E กด E ใครจะขับทำไม โอ้ย teleport ถูกขา
มันแปลปุ่มเป็นภาษาไทยเลย อี
<laughs> เอาอ่างสไลด์ E ใช่ไหม
ที่ทำได้เหรอ
อะไรอ๋อ
เอาขึ้นรถกดค้างไว้ด้วยแบบค่ำแล้ว
เปิดประตู
โอเค
เฮียยังไม่ไปไหนเลย
เออ
ไอ้เพื่อนลมโคตรโกกอ่ะ เอาเดี๋ยวมึงจะสตันโอ้
อย่างเท่
หน้ากูลากโอ้ย
ไอ้เชี่ยรถขับอย่างยาก
ข้างหลังมันชนโคงเคงอ่ะเพื่อนโอ้ย
เอ อ เออเออ
ไปต้นมึงขับไป
กูว่ามีอ้วกเหมือนกันนะครับโคงเคงอยู่เงี้ย สัก5 นาที
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่พี่รอบพี่รอบ พี่รอบพี่รอบพี่
ผีหลอกเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
รอบพี่รอบพี่รอบพี่รอบ
ผีหลอกโอ้โหถ้าเราโดนหลอกเนี่ย
พี่รอบ เชื่อมันฟ้าขับดีกว่าเพื่อนเลยวะ
กูต้อง
ใช่ไหมปั๊มนี้มันเปิดไฟอยู่แต่มันเหมือนมันล้างเลยนะ
เนี่ย
ผมก็ไม่เห็นที่ไหนจะไม่ล้างนะตั้งแต่ขี่รถมา
เฮ้ยพิซซ่ากินฟรีป่ะเพื่อน
ไม่ แล้วใครมันจะโปรพิซซ่าวะไอ้เหี้ย
ไปท่านี้เลยเฮ้ยใครอ่ะจอดไหม
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อาจอดอาจอดจอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับหลงทางหรือเปล่าเอ้า
อ้าวหายไปแล้ว
เอาพิซซ่ามา
หายไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
หายไปแล้ว
ฟัก
นี่ไงอยู่ข้างหน้าเหรอ
อ๋อเจอแล้วเฮ้ยมันกำลังแลนมา
นี่ไงยู
เฮ้ยผีเสาไฟ
เซนโบไอ้เหี้ยยูเซนโบไอ้สัส
เฮ้ยมันทำไมวิ่งแบบ Roblox
อ้าวชิบหาย
เฮ้ยกูนั่งหลังสุดมึง
เออเออ
เพื่อนมึง
ไอ้เหี้ยรถ รถ
เอ้ยนั่นมัน
โอ้โห
รถ
เอ้ยนั่นมันแซนแมนด้วยว่ะ
รถ รถเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
ต้นรถไปเลย
ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs>
บู
ใช่ไหม
เข้าเลน
เออกูพยายามอยู่เลยเพื่อน
อุ้ยมัน warp มา มัน warp มากู
เอ้ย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 
เฮ้ยมันผีเลยเหรอ
นั่งหลังสุดคุยกูตาย
อ๋อ
เพื่อน
ไปเร็ว
กูเกิดที่นี่เลยเดี๋ยวกู teleport ไปยังรถ กูอีโอ้โห
พิซพิซซ่าเลย
ไป ทำไมกูอี
พิซซ่า
ขึ้นมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อันนี้มันเป็นที่รถหรือเป็นที่ทราย
เป็นที่คนขับไอ้
ไอ้กูเนี่ยแหละ
อันนี้เดี๋ยว
เหี้ย
อืม
ไม่หันกลับไปดูนะ อุ้ยแซนแมนเดินข้าง
เฮ้ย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 
ใช่
คู่ขนานเอ้ย
เฮ้ย
แซนแมน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก้อนหินโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูออกนอกถนน
อ๋อแล้วเราอยู่ไหนอะ
กลับเข้าไปเลยกลับเข้าไปเลย
ไม่เห็น
เฮ้ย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 กู
เว้ย โอ้ย
พิซซ่าเลยพิซซ่าพิซซ่ากู
กูล่วง เฮ้ยมันว้าไปที่รถได้เพื่อนอ่ะ เฮ้ย
อ๋อ กดแล้ว
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
กูก็โดนเลย
ไป
ไปไป
เฮ้ย ก็ต้องเปิดประตูก่อน โอ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
หลบดิจิตอลแต่เป็นอนาล็อกอย่างนั้นเหรอ
หลบอะไรหรอ
เฮ้ยมีเพลงด้วยว่ะ ใครเปิดเพลงวะมันเปิดวิทยุได้ด้วยเหรอ
กูเองเพื่อน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
กูไม่รู้กูจุ่มมั่วๆกูจิ้มมั่วๆเอา
จุ่ม
แค่เพลงไม่ emo เลยไม่เข้ากับตัวกูเลยอะ
เออต้องหาเพลงอื่นมาเพื่อน
เออเออ
อะไรข้างหน้าเรา
เฮ้ย
โอ้ย
เฮีย
มึงรู้ยังไงรู้หรือยังรู้ยัง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยเพลงอะไรเนี่ย เพลงสีฟ้าขี้เกียจอีกแล้ว
มีแค่นี้แต่เพื่อนเอาอะไรมาก
โอ้ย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  เอ้ยอะไรมีแสงสว่างไหนๆก็ลงมาแล้วไปเลยท่านี้แหละ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ๋อต้นกระบองเพชร
ไปเลย
เปิดประตู เปิดประตูหลังรถเอา
อ้าวเนี่ย
โอ้
โอ้โห รถไปไหน
กูอยู่ไหน
รถดิ
รถไปไหน
กูอยู่ไหน
รถไปไหน
กูอยู่ไหน กูอยู่ไหนกัน
มาที่สว่างก่อนเดี๋ยวต้องรอเช้าแล้วกูว่าเราต้องพักค้างคืนที่นี่
มึงเดินกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
ทางเดิมใช่ไหมโมเทลนะ
ใช่ใช่มึงจะย้อนมาก็ได้
ได้ ทำไมมึงไม่ขี่มา
มันขี่ไม่ได้เนี่ย
กูวิ่งไม่ได้เลยนะเพื่อนกูต้องเดินอ่ะเพื่อน
เออ ใช่เดี๋ยวกูออกไปทางถนนก่อน
เป็นแบบ ถ้ามันจะจบ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 อะไรน่ะมึงมีสองคนเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
มันมันอ้าวหายไปแล้ว
กูเห็นนะ
นี่เป็นรูปนิ้วเป็นนิ้ว
รถบัสแอมบาสิง
เปิด
ไอ้
เฮ้ยนี่ไงเราได้รถบัสเรา teleport ไป
ปู่เบนเทนอะ
ปูแม็กรถปูแม็กอะ
รถบัส
เออรถปูแม็กอะ
รถปูแม็ก
เฮ้ย teleport เป็นรถบัสอะ เฮียเราขับบัส
อ๋อมันรถบัสนี่หว่ามันไม่ใช่รถปูแม็ก
เฮ้ยเราขับบัสบัส
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
บัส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 
บัส
อ่ะแล้วกูออกไง
ช่วยกันช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
หัว
เฮ้ยกูขึ้นได้แล้วเอ้า
แล้วกูก็ขยับไม่ได้ ติดเสาไฟ
ใช่ใช่ข้างหลังมันติดเสาข้างหลังมันติดเสา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเออสวย
ลงมาปุ๊บอ๋อคุณนอนอยู่ในรถบัสแล้ว
ไอ้เหี้ยที่นั่ง VIP
มาดู
อ่ะแล้วกูก็ตามรถบัสไป ติด
เอาเหี้ย
เฮ้ยมีตังค์ด้วย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย
เฮ้ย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 ้
โอ โอ้ ไปแล้ว มัน ไปนู่นนะโอ้ไปสักไกลเลยมาคันเก่าก็ได้มาไป
อ้าว
กำลัง ยังไม่ทำแบบขี่อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยโอ
อ๋อ้อ้าว
หัวกูไหลเลยเหี้ย
ไปแล้ว
เหี้ย
แล้วก็
เหี้ย
โอ้โห ขับเลยเพื่อนขับเลยเพื่อนไปเลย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 
ครับครับครับ
โอ้ยโอ้ยกู
อ่า
ครับครับ
ตายคารถเลยเฮ้ย
ปีนปีนปีนเราต่อตัวกันเราต่อตัวกัน
ปิด มีอะไรหรือเปล่าซนจังไว้
มี
ดัน
มีแต่ล้อไอ้เหี้ยมี
ดันดัน
ดัน
แต่ล้อ
มีแต่ล้อเหรอ
ดัน
เอ้ยกูติดกูติด
เอาติดเอาเข้าเข้า
โอ้สตาร์ทเอ้า
กูติดเอ้ยกู
เข้า
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้ว
นี่ป่ะนี่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
อุ้ยกูซื้อได้แล้ว
ซื้อแม่ง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงแก๊งเฮียอะไรเนี่ยเอาแม่งดิ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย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 
นี่
เฮ้ยเอาแล้วดีเอาแล้วดี
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
มีตัดหำ
เออ ผิวอ่ะ ไหนล่ะ
นี่เดี๋ยวซิงซิงซิง ซิง
ทีละ
ซิงซิงซิง
สิงสิง
เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ซิงซิงซิงกูแตก
สิงสิงเอาไอ้เหี้ย นี่ล้างแค้นให้เราเพื่อน
เออข้ามสะพานเอามีคนข้ามสะพานเอา
เอ๊ะดัก
กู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 
เอามึง
กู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 
โอเคโอเคโอเค
จะใส่อย่างเดียวเลยเนี่ย
เออเป็นตัว Roblox อะ เฮ้ยแก๊งขี้อะไรเนี่ยกูเป็นโอ้โหกูเป็น
ที่ข้ามสะพานมาเมื่อกี้
อินทอนนะวะเพื่อนกูเป็นอินทอนนะ
กูเป็น introvert กู emo
ฮะ
ไอ้ emo โดนไล่ emo โดนไล่ กูจะไปเล่นหมากฮอสอย่ามายุ่งกับกู
เอ้ยดอกเลยกูมาช่วยมึงแล้วกูมาช่วยมึงแล้วเพื่อนกูมาช่วยมึงแล้ว
อย่ามายุ่งกับกู
กูมาช่วยมึงแล้ว
เฮ้ยเหี้ย นัวจังเลย
เด็กม่านเพื่อนกู
เดี๋ยวมึงเสื้ อขาวไม่ใช่เหรอมึงเสื้อขาวไม่ใช่เหรอ
โอ้
เอาเหรอ
มึงตีมันได้ไงวะ
ยเหี้ยนัวก็นัวกันเต็มเลย
อ๋อเสื้อขาวด้วยกันกูนึกว่าเสื้อดำ
ไอ้สัสอย่างนัว
เอานี่ไง
กูมารอรถเมล์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาเฮ้ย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 พวกมึงดมโอ้โหมันเยอะว่ะ
มาดิ
มาดิมาดิ
เยอะว่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มาดิ
รับไปหนึ่งซิง
โอ้ย
อุ้ยอีโม อีโมบอย
เด็ก emo เด็ก emo เด็ก emo
อีโม
เด็ก emo เด็ก
โอ้ยโอ้โห
emo
รวม
รวมเนี่ย
ไอ้เหี้ยรวม
รวม
รวมเนี่ย
รวม
ไอ้เหี้ยรวม
รวมเนี่ย
รวม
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 รวมเนี่ย
เอา
รวมเลยรวม
รวมเนี่ย
รวมเลยตั้งหลักก่อนไดโนเสาร์กูบอกตั้งหลักก่อน
เลย รวมเลย ไดโนเสาร์สักที
เออ
เชี่ยไดโนสีไดโนสี
เออ
ไดโนเสาร์
มันเป็นสิ
เพศเมียด้วยแบบไดโนเสาร์
ไดโนสีเลย
มันไม่มีเกมที่ดีกว่านี้หรอเพื่อนทำไมเรา
นั่นน่ะสิ
นั่นดินั่นดิ
ไม่ใส่แว่นตาเลยด้วย
ไปยิงปืนนะ